สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ลิม MaDee Channel อ้าว อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ตื่อดึดตืดตือดึดตือดึดตือดึดตืดตือดึดตือไม่น่ารักหรอกค่ะ เอาแต่เช้าเลยนะ บ้าบ้าบอบออย่างนี้ยโอ้โห ก็สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม One Punch Man อีกเช่นเคยอีกแล้ว กับเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดเก้าวันที่เจ็ดสิบสามแล้วนะ นี่
สวัสดีครับ
ไม่น่ารักหรอกค่ะเอ้ย ยังจะเล่นอีกมา เดี๋ยวเรามาทำอะไรกันเอ่ยวันนี้ วันนี้ผมก็ จะมาบอกว่า กลยุทธ์ที่ผมต้องการอ่ะ มันเข้ามาแล้วนะ แต่ที่แน่ๆอ่ะไม่รู้ว่าผมจะได้มันหรือเปล่าก็คือในส่วนของเลือดเย็นนะครับ พอแบบสีทองรัวๆสักสี่ชิ้นเลยได้หรือเปล่าล่ะแค่นั้นแหละ อืม มันจะมีในส่วนของการตอบแทนด้วยนะ ทุกครั้งที่เราสุ่มไปแต่ละรอบจะมีการการันตีของมันนะนี่ ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ สำหรับใครที่อดทนไหวนะครับ ย้ำว่าสำหรับใครที่อดทนไหว สองร้อยกำลังดีครับ สองร้อยใบกำลังดี ได้ในส่วนของเลือดเย็นแบบสีทองด้วยนะ แต่ผมบอกได้เลยผมเป็นคนที่อดทนอะไรกับเรื่องพวกนี้ยากมาก แล้วกลยุทธ์เราจำเป็นต้องใช้นะ เพราะผมแทบไม่มีในส่วนของการไล่โจมตีอันติเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอาไปตีบอสไง บอสก็จะหมดแล้ว ผมก็เลยแบบ ต้องสุ่มก่อนมา อย่าเพิ่งดองก่อนลิ้ม อย่าเพิ่งดองก่อน แบบดึงเสื้อตัวเองเพื่อมาสุ่มก่อนอะโอ้โห แต่ถ้าใครดองไหวก็หกร้อยใบกำลังดีครับ เพราะว่าดูดิ เพื่อนๆลองดูนะ สาม สี่ ห้า อันนี้มันจะได้แบบสุ่มหรือเปล่า อ๋อ สุ่ม สุ่มรับ โอ้โห สุ่มเหรอ แต่ว่าสุ่มก็ยังดีนะ มีโอกาสให้ถึง ห้าใบในการสุ่ม ก็หวังว่าทุกคนจะไม่ได้ซ้ำกันก็แล้วกัน ถึงได้ซ้ำกันก็ค่อยไปอัพในส่วนของดาวของมันนะ ไป เราพูดมานานแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไป งั้นก็ผมมีอยู่ทั้งหมด ซื้อเพิ่มแล้วกัน ซื้อเพิ่มก่อน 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 โอ้โห สามร้อยเพชร <laughs> ยิ่งไม่ค่อยจะมีเพชรอยู่ โห เพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ไปซื้อจากที่อื่น ผมก็ซื้อมาแล้วนะ แต่ว่าจากในหอผมก็ยังซื้อไม่หมด เพราะว่าตอนนี้แต้มเอาไปซื้ออย่างอื่นหมดละ สิบใบแรกไปเลย มีทองไหม มีทองไหม เดี๋ยวเดี๋ยว มีทองไหมครับ โอ้โห เหมือนได้ยินเสียงสีทอง ก้งกิ้ง ก้งกิ้ง ก้งกิ้งนะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เอาดี โอ้ ได้โจมตีสักใบเถอะ แล้วดูมันออกดิ สิบใบต่อมา ไม่ลุ้นละ นี่ ก็ ก็ยังดี ก็ยังดี แต่ เกินไป ยี่สิบใบอ่ะ น้องชาย โอ้ว้า ร้อนละอุ ร้อนละอุ <laughs> เอาดี โอ้โห เกินไปจริง ผมว่าเกินไปนะ ค่อนข้างที่จะเกลือเลย เกลือจริงแบบเกลือสุดๆอ่ะ <laughs> ถ้าลองลองดูที่กลยุทธ์ผมได้ครบหรือยัง ใส่ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะ ยอมพลังลดก็ได้ โอ้โห แล้วไม่พอด้วยไง ไม่พอ ไม่พอก็กลับไปใส่แบบเดิมก่อนครับ เอาพลังก่อน <sighs> ก่อนที่น้ำตาจะไหล ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว โอ้โห เกินไปจริง เกินไป โอ้โห มีใครให้กลยุทธ์ผมเกลือกว่านี้ปะ มีใครให้เกลือกว่านี้ปะ สายฮีโร่มาเหรอ สายฮีโร่มาผมได้ สะท้อนเกือบหมดหรือยังเนี่ย ถึงได้มาก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ แล้วก็อันนี้ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะ สำหรับใครที่แบบ เกลือแบบผมก็ได้เนี่ย ผมดองไว้เลยนะ ดองให้ครบตรงนี้ ร้อยห้าสิบ ใบครับ เดี๋ยวจะมีกลยุทธ์สีทองมาให้เราแลกนะ พยายามดองไว้ก่อนตอนเนี้ย เออ เออ ไม่ก็มีได้จากตรงนี้แล้ววะ ขอแบบไม่ซ้ำหน่อยได้ไหม เฮ้ย เลเวลสองมา ผมขาดเลเวลสองนี่ใช่ไหม ขาดเลเวลสองนี่ไงครบแล้ว ใช้ไปก่อนแล้วกัน พลังลดไม่เป็นไรครับผม เราเน้นเอามาใช้งานกลยุทธ์ก่อนนะ ผมไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยๆให้มีไล่โจมตีซะหน่อย เพราะ มันจะเป็นผลประโยชน์กับการเล่นของผมมากนะ เนื่องจากว่า ตีบอสผมยังไปไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้ทีม ทีม ปีศาจดีไหม ใส่ให้ทีมปีศาจน่าจะกำลังดีนะ ให้ปีศาจไล่โจมตีอันติเหรอ ก็น่าสนเหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนดีว่าทีม ทีมผมเนี่ย เออ นี่มีเกวิน มีวัคซีนแมน มีโซนิก
この俺にできる。
มีโจเซ่ โอเค ปีศาจผมค่อนข้างที่จะเยอะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนรูนก่อนละกัน หลังจากที่เราไปทำการย้ายกลยุทธ์นะครับ พูดผิดไม่ใช่รูน ย้ายกลยุทธ์เสร็จผมก็จะได้ประมาณนี้ เป็นในส่วนของเอาของอาวุธ เอาของปีศาจมาใส่อาวุธ แล้วก็เอาของอาวุธไปใส่ปีศาจนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ให้ บิดคิงแลนติหนักหนักหน่วงหน่วง โอเค ผมก็ทำการย้ายของหมดแล้วนะ สังเกตตัวหลักของผมแทบไม่มีของทุกตัวแล้ว เดี๋ยวเราค่อยย้ายกลับมานะครับ
またこのこの世界の支配僕が殺された男子たちの恨みは。
เพราะว่าเราจะไปทำการตีบอสกันนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่สอง และพรุ่งนี้ก็คือวันสุดท้ายของ การตีบอสแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปตีก็อย่าลืมลองไปตีดูนะ เผื่อ damage จะเยอะยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่าผมใส่เซตเดิมหรือเปล่า อันนี้จะเป็นอะไรอะ คีไหม ได้รับอัตราคิ ใส่ไปในนู้นดีกว่า ใส่เป็นกระสุนดีกว่า กระสุนมันได้อันนั้นรู้สึก damage เพิ่มขึ้นอีก พลังโจมตีเพิ่มขึ้นกับโบนัส damage ใส่เป็นในนี้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับคิมาดู เซตที่ผมใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือจริงๆอยากให้ตัวเนี้ยเป็นตัวไอ้นั้นมากเลยกระบองคู่อ่ะไอ้เกนชินอ่ะ ถ้าจำชื่อมันไม่ผิดนะ อยากให้มันเป็นมากเลยแต่มันไม่มีไง ผมไม่มีตัวละคร buff damage เลย ก็เลยใส่เป็นในส่วนของน่านฟ้ากับตัวนี้แทนนะ เออ หรือว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมไปใส่ของให้ตัวนี้ก่อน ลืมใส่ของให้มัน ปึ๊บปึ๊บ ก็ใส่เป็น โอเค เสื้ออันนี้คือถอดมาจากของตัวหลักทั้งหมดเลยนะ มันถึกๆหน่อย จะได้ยืนนานๆ ยืนนานๆไปเลยตัวนี้ มา โอ้ย ไป ลองไปตีดูหน่อยเลย รักกัน มา บอสดุเดือด ดูซิว่ามันจะเดือดขนาดไหน ตอนแรกผมทำ damage ไปอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะ เดี๋ยวมาดูครั้งนี้แล้วกันว่า damage ผมจะสุดที่เท่าไหร่ จังหวะนี้หน้ากากหวานต่อยมา โอ้โห ได้แค่สามหมัดเพียงเท่านั้นเอง แล้วโคโรเตโรเซโต นี่ครับ มันจะดีอย่างหนึ่งคือ เห็นไหม ปีศาจที่ผมใส่มาก็คือจะได้ไล่ ulti เลยนะ โอ้โห ติดปิงมา ulti ปั๊บปั๊บปั๊บติดกระดูกแตก แล้วฟันตีธรรมดา ไอตัวนี้ผมเอามาในการติดสถานะบทขยี้นะ แทนจากไอตัวครั้งที่แล้วอ่ะ เพราะผมเพิ่งสุ่มได้เลยนะตัวนี้ หรือโชคชะตาจะให้ผมลองมาตีบอสกันดู แล้วโบลอสซัดมาปัง ไม่ขนามือพี่ล็อก <laughs>
ไม่ขนามือพี่เลย
ไป ก็ประมาณนี้ครับ turn หนึ่งเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแล้วกันว่าจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่นะ ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน หรือว่าเดี๋ยวนะ ดูก่อน เอาประมาณนี้ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวให้ลองดูก่อนว่าอ๋อเจนัสมันน่าจะ buff ให้แทงท็อปมังสวิรัติอยู่แล้วนะผมคิดว่า เพราะเลือดมันลด ขอดูแป๊บนึง ปึ๊บ โอเค อย่างน้อยก็ได้ยืนแทงอยู่วะ ปั๊บ จบมาขอ damage ตึงๆหน่อย เพิ่มมาอีก สิบสาม ล้านนะ ถือว่าได้อยู่ได้อยู่จาก ห้าสิบ กว่ามาลำดับที่ สิบสี่ แล้วนะ เดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนอีกนิดนึง เปลี่ยนจากโจมตีเป็นอัตรา critical ดูดิ ลองเปลี่ยนเป็นอัตรา critical ดูดิว่ามันจะดีกว่าไหม อันนี้มันเป็นอะไรโบนัส damage หรือเปล่า โอเค ทั้งสองฝ่ายโบนัส damage โอเค ลองเปลี่ยนมาดูนะ เผื่อถ้าดีกว่าก็จะใช้เซตนี้ไป ก็ข้ามเหมือนเดิมเลย ผมไม่เล่นละ ผมไม่เล่นละ ข้ามไปเลยแล้วกัน ดูดิ ยี่สิบเจ็ดล้าน อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้ดีกว่า อ่ะ เมื่อกี้ดีกว่าจริงครับ เมื่อกี้ดีกว่า โอเค มันต้องเกิดการลองหลายๆอย่างนะ ถ้าเราสมมติเราเอานี้สลับกับนี้ดูล่ะ ลองดูนะ ลองดู ถ้าไม่ได้ก็สลับไว้เหมือนเดิมแหละครับ พี่ดีแล้ว ไอ้ถ้าเพื่อนๆงงว่าผมพูดถึงอะไร ผมหมายถึงการสลับการ์ดของในด่านนี้นะ เฮ้ย สามสิบสี่ ล้านได้อยู่นะ แอบดีอยู่ แอบดี หรือว่าเราถอดไอ้นี้ออกดูดิ เราถอดในส่วนของ buff กระหน่ำดู แล้วก็ใส่เป็น damage damage ล้วนสามช่อง เอ้ยสองช่อง แล้วก็ติดคีย์อีกหนึ่ง ลองถอด buff กระหน่ำดู ว่ามันจะดีกว่าหรือเปล่า ปรับ ไม่ดี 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 ผมว่าไม่ดีแล้ว งั้นก็ที่ดีที่สุดก็คือกระหน่ำ กระหน่ำผมอยู่ไหน กระหน่ำแล้วก็เป็นในส่วนของกระสุนแล้วก็เท้าครับ ไม่ใช่กระสุนเท้า กระสุนเท้าก็ได้ครับ หรือไม่ก็กระสุนแล้วก็อันนี้ก็ได้ครับ เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ก็น่าจะตีได้แค่ลำดับที่สิบสี่แหละ ไม่เคยได้ที่หนึ่งในใจเขาหรอก <laughs> เศร้าเลยนะครับ ใครที่แบบอยากลองตีก่อนมันจะปิดไปนะครับ มีพรุ่งนี้เวลาอีกหนึ่งวันครับ ก็น่าจะหมดแล้วกิจกรรมในส่วนตรงนี้ โอเค ได้ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ ประมาณนี้แหละ ลองดูที่ลำดับที่สิบสี่ได้อะไรบ้างของรางวัล หนึ่งถึงสิบ โอ้ได้ฐาน เอ้ย ก็ยังได้อยู่นะ สี่ร้อย เพชร ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ เดี๋ยวผมขอสลับเซตแล้วเดี๋ยวไปตีบอสแบบยากกันเลยดีกว่า ก็จัดเซตเป็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตีบอสระดับยากเพื่ออำลาเลยแล้วกัน ตอนนี้ damage ของผมอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า ล้านอยู่ลำดับที่ เจ็ดสิบสี่ งั้นเดี๋ยวจากการเปลี่ยนแปลงเหรอ เฮ้ย โอ้โห ไม่เป็นไร เราเอาไอ้นี้ดีกว่า ซอมบี้แมนใส่แทน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ลองไอ้นี้ไว้แถวหน้าดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับกัน นี่เอาแบบนี้ดีกว่า ประมาณนี้ ไป ลองเล่นกันเลย เดี๋ยวผมจะให้ซอมบี้แมนในการยิงกระดูกแตกนะครับ เราไปดูสักสองรอบ นี่ มาจังหวะนี้ เกวินผมใส่ความเร็วแค่สองชิ้นนะ แล้วก็อีกสองชิ้นเป็น damage แต่จริงๆปกติผมจะใส่เกวินประมาณสามชิ้นครับ ความเร็ว แต่เอามาใส่ damage ไว้ก่อน เพราะว่าผมจะให้เขาเตะแรงๆไง ไหนๆเราก็มีการไล่โจมตีในส่วนของปีศาจแล้วอะ ดูดูดู ปัง แตกไปแล้วโจเซ่ซัดบอลเก๋ๆมาในจังหวะนี้ มาเหล็กจู่โจมครับ ปึกปักปึกปัก ทั้งบทขยี้แล้วก็ทั้งกระดูกแตก มันจะ damage ยิ่งแรงยิ่งโดนยิ่งขึ้นนะ เออ อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วัคซีนแมนเราชิว เราอัพ MaDee วัคซีนแมนเราอัพ MaDee แล้วเกวินเตะไปอยู่ที่เกือบห้าล้าน damage วัคซีนเงาไปอีก และเตะซ้ำไปดิ นายูเดะนายู ซัดไปอีกหนึ่งรอบครับ นี่ไล่ไล่โจมตีมันดีอย่างนี้นี่เอง เออเราอาจจะเอาบิดคิงมาใส่ดี แต่ถ้ามีบิดคิงเราก็ต้องย้ายของอีก ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เสียใจแต่ไม่เสียดาย โอเค ไปดู damage ตอนจบกันเลยดีกว่า ปรับ ยังไงซิ อุ้ยสี่ร้อยอะ เพิ่มมาสี่ร้อยเลยเหรอ นี่ไง เพิ่มมาสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดเลย โอ้โห คือเห็นผลจริงนะ การไล่โจมตีกับการไม่มีไล่โจมตีเนี่ย เห็นผลจริงๆ ก่อนหน้านี้ damage ผมอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้า ตอนนี้อยู่สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เพิ่มมาเกือบสองร้อยสิบ สิบสามได้สองร้อยสิบสอง เยอะมาก สองร้อยยี่สิบสอง มั้งประมาณนั้นแหละ ก็อยู่ลำดับที่สามสิบสี่ สามสิบห้า คือเราไปสู้ top serv ไม่ไหวนะ เขาส่วนใหญ่คนที่มีคิงอะ damage ก็จะเวอร์วังไปเลย เนี่ย <laughs> คนที่มีคิงก็ damage เวอร์วังไปของผมน่าจะดันได้เพียงเท่านี้แหละ คลิปวิดีโอก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม หวังว่าอย่าลืมแลกของกันนะครับ เพราะครั้งที่แล้ว ผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้มาเตือนแล้วมีคนลืมแลกของเยอะมากในส่วนในส่วนของเหรียญสีทองตรงบ่อน้ำพุอ่ะ บางคนมีเป็นหมื่นเลยนะ โคตรเสียดายเลย แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย <laughs>